ทายชื่อประเทศจากธงชาติ EP2 คุณรู้หรือไม่ว่าธงเหล่านี้เป็นของประเทศไหน มาเริ่มกันเลย ฝรั่งเศส เบลเยียม ญี่ปุ่น อาร์เจนตินา ออสเตรเลีย เป็นไงกันบ้าง คุณตอบถูกทั้งหมดไหม คอมเมนต์เลย